โอเคนะครับพี่ก็ ชุด TeamSpeak 3 นะครับ หรือเป็น Zello ก็ได้นะครับ ใช้เป็น Android Box นะครับ มีจอนะครับผม มีจอด้วย โอเค ก็ระบบก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่อง mobile ใช้ Switching 30 แอมป์นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเซิร์ฟเวอร์ของ TeamSpeak สร้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ เปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ Android ติดนะครับ กล่องจอติดนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ระบบทำงานให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ชุดนี้จะมีจอในตัวนะครับ มีจอในตัวเลยนะครับ ก็ลูกค้า สั่งทำนะครับ ผมทำให้นะครับ อาจจะช้านิดนึงขออภัยด้วยนะครับพอดีงานเยอะมากช่วงนี้นะครับ ผมจะ test แค่ว่ามันรับเข้า TeamSpeak ได้นะครับ แล้วก็ออกอากาศได้นะครับ โอเค พอมันขึ้นแบบนี้นะครับ ผมจะมีเมาส์ไปให้ด้วยนะครับ มีเมาส์ เลื่อนเมาส์ไปที่คำว่า My App นะครับ My App จะเจอ TeamSpeak นะครับเนี่ย TeamSpeak กด TeamSpeak เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับผม เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย วิทยุตัวนี้เป็นรุ่น20 หรือ 30 วัตต์นะครับ แล้วแต่ย่านความถี่นะครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มันจะเล็กนิดนึงนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปมันจะ connect นะครับ connect เข้าห้องเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมเน้นวิธีใช้จอนะ เพราะว่าบางที มันหลุดหรืออะไรต่างๆ เราจะได้รู้นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ มา test กันนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่กล่องทำงานได้เรียบร้อย ไฟเขียวกระพริบนะครับ เอาสัญญาณเข้านะครับ ทดสอบ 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 นะครับ เวลาเราพูดเนี่ยสังเกตไฟฟ้าตรงนี้จะขึ้นแบบสีฟ้านะครับ ทดสอบ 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 test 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 นะครับ ระบบ TeamSpeak เนี่ยจะค่อนข้างไวนะครับ จะไวกว่า Zello นะครับ ใครที่ใช้ระบบ Zello แล้วหน่วงๆนะครับ มาใช้ระบบ TeamSpeak นะครับ จะไวกว่า แล้วก็เป็นระบบปิดนะครับ ทดสอบ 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 test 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 โอเค นี่กดคีย์นะครับ ผมจะกดคีย์จากหน้าจอนะครับผมในหน้าจอตรงนี้นะครับ คีย์ จะไวมากนะครับ เนี่ยกดคีย์แล้ว ทดสอบ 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 ครับ กดคีย์เปล่าได้เลยนะครับ คีย์เปล่าได้เลย นะครับ นิ่งนะครับ ไฟแดงติด โอเคกำลังส่งของเครื่องนี้จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 15 วัตต์นะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้จะประมาณเนี้ยครับ 15-20 วัตต์ไม่เกินนี้นะครับ Test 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 ทดสอบทดสอบ Test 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 โอเคนะครับ ขั้นตอนก็จะประมาณนี้เลยครับ ง่ายๆ ไม่ยาก Test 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 ทดสอบทดสอบ Test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ จบการ test ครับ